และนี่คือ HidrateSpark Steel นะครับ ขวดน้ำอัจฉริยะขนาด สิบเจ็ด ออนซ์ที่มาพร้อมไฟ RGB อ่ะ นี่เรามาถึงในยุคที่ขวดน้ำก็มีไฟ RGB แล้วนะครับ นอกจากนั้นนะครับ Smart Water Bottle อันนี้นะครับยังสามารถเตือนให้เราดื่มน้ำได้ด้วย บอกได้เลยนะครับว่าเหมาะกับคนที่รักในการออกกำลังกายมากๆเลยนะครับ และยิ่งช่วงนี้กีฬา extreme ก็เป็นที่ฮิตกันอยู่ด้วยนะครับ ผมว่าเจ้าขวดน้ำตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว มาดูภายนอกรอบๆกันเลยนะครับ วัสดุขวดน้ำทำมาจากสแตนเลสนะครับ ซึ่งจะทำให้เครื่องดื่มในขวดน้ำเราเนี่ยรักษาความเย็นได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ถือว่านานพอสมควรเลยนะ แถมยังป้องกันการเกิดหยดน้ำได้ด้วย ฝาครอบด้านบนตรงนี้ก็ถูกออกแบบมาให้สามารถป้องกันสิ่งสกปรกเชื้อโรคได้อย่างดีเลยนะครับ ด้านล่างของขวดตรงนี้ที่มีแถบแสดงไฟอยู่ก็สามารถถอดมาชาร์จได้นะ ใช้เป็นหัวชาร์จแบบ ยู เอส บี ทั่วไปได้เลย ชาร์จไฟครั้งหนึ่งก็ประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะครับ ก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะ เดี๋ยวผมจะมาสอนใช้นะครับฟีเจอร์ต่างๆของ HidrateSpark ขวดนี้นะครับผ่านแอปพลิเคชัน HidrateSpark Smart Bottle นะครับว่ามีอะไรเจ๋งบ้าง ให้เพื่อนๆเข้าไปโหลดแอปที่ชื่อว่า HidrateSpark Smart Bottle มานะครับ มีทั้งใน App Store และ Google Store เลยนะ เปิดแอปมาเขาก็จะให้ล็อกอินและใส่ข้อมูลต่างๆ เช่น วันเกิด น้ำหนัก ส่วนสูง ก็กรอกไปตามนั้นได้เลยครับ กรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ interface หน้า home มาแบบนี้เลย ทีนี้เราจะมาทำการ add การเชื่อมต่อของขวดน้ำเรากันครับ โดยคลิกที่ Add Bottle ได้เลยครับ ทีนี้ก็รอให้มันหาขวดน้ำของเราสักครู่นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อได้เลย ง่ายมาก ฟีเจอร์หลักๆที่น่าสนใจในเจ้า HidrateSpark ตัวนี้ก็คือเราสามารถตั้งเป้าหมายในการดื่มน้ำของแต่ละวันของเราได้ นอกจากนั้นยังสามารถตั้งแจ้งเตือนให้เราดื่มน้ำว่าควรดื่มกี่ครั้งในแต่ละวันได้ด้วย และยังสามารถบอกว่าเราดื่มน้ำไปแค่ไหนแล้วด้วย แถบไฟด้านล่างตรงนี้สามารถปรับแต่งได้ถึง หก สีเลยนะ ชอบตรงนี้มากๆเลยนะครับสำหรับบางคนอาจจะทำให้อยากดื่มน้ำได้มากขึ้นเลยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังสามารถเชื่อมต่อกับพวก Smart Watch ได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple Watch นะครับ Fitbit Garmin แล้วก็ Withings ได้นะครับ ซึ่งเราสามารถค้นหาตำแหน่งของขวดน้ำได้ด้วย เผื่อเราลืมว่าเอาไปวางไว้ไหนนะนะ สรุปก็คือเจ้า HidrateSpark Smart Water Bottle ขวดนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่รักในการออกกำลังกายนะครับ หรือว่าคนที่ทำงานได้เยอะจนอาจจะแบบว่ามีเวลาดื่มน้ำได้ไม่เพียงพอนะครับ ตัวนี้ก็เอาจริงๆอ่ะตอบโจทย์อยู่นะ เพราะว่าอย่างผมก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะดื่มน้ำน้อยนะก่อนหน้านี้ แต่พอได้ลองมาใช้เจ้า HidrateSpark ตัวนี้ผมว่า มันก็ค่อนข้างปรับพฤติกรรมของเราให้แบบว่าดื่มน้ำได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่ามันก็สามารถแจ้งเตือนให้เราดื่มน้ำได้สม่ำเสมอด้วย ซึ่งผมว่าตรงนี้ค่อนข้างเจ๋งนะ และเพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงกับเจ้า HidrateSpark ตัวนี้มันน่าใช้จริงๆไหมครับ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจช่อง Jamewhiteshot ด้วยนะครับผม คลิปต่อไปจะเป็นอะไร ยังไงเราติดตามชมกันด้วยนะครับ เจอคลิปต่อไปครับ